เวฟ 125 R นะครับ เล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกิน 3 ปี เครื่องเดิมนะครับ ท่อเดินคอผ่ามา สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี จัดส่งได้ทั่วประเทศ